สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวกีตาร์นะครับ Squier นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น Lost China นะครับ ปิกอัพก็จะเป็นในส่วนของ Alnico ไฟ คอจะเป็นเมเปิลเป่าด้วย rosewood นะครับ body ก็น่าจะเป็น basswood หรือว่าเป็น elder นะครับ ลองเช็คดูนะครับล็อตเก่าๆเดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงในส่วนปิกอัพตัว neck นะครับ ต่อไปนะครับจะมาฟังเสียงปิกอัพตัว neck ผสมกับตัว middle นะครับ อ่าต่อไปเป็นปิกอัพตัวกลางนะครับ ตัวกลางเลย ต่อไปเป็นปิกอัพตัวผสมระหว่างตัวกลางกับตัว bridge นะครับ ต่อไปเป็นปิกอัพตัวตัว bridge นะครับ ต่อไปผมจะลองเล่นรวมๆหลายๆสวิตช์ให้ฟังแล้วกันนะครับไล่ไปจากตัว neck ไปเป็นตัว bridge นะครับ ต่อไปเรามาฟังเสียงแตกกันดูบ้างนะครับเสียงแตกเป็น overdrive นะครับเริ่มจากปิกอัพตัว neck ไล่เป็นไปตัว bridge นะครับ ประมาณนี้นะครับก็รีวิวให้ฟังนะครับว่าเสียงมันเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็ตัวนี้ก็เดิมๆหมดทุกอย่างนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนอะไรนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Squier ตัวนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ